เอาบักอันนี้บักสีดายังมาน่ะ บักสีดาฝ่ายติ มันก็เป็นสีสิวะ มันออกขาวๆ อ่ะ แต่มันสุก มันสุก อันสีเขียว ข้างในออกสีบ่แดงแต่ก็บ่ขาว หวานดีเด้ บักสีดาอีหยังวะ เขาเอิ้นพันธุ์หยังบุ เอาตอนแรกเรามากินมันบักสีดาหมู่เฮาปลูกขายไหม มันบ่แม่น แต่ว่าบ่รู้พันธุ์หยังวะ ถ้าบักสีดาฝายมันออกขาวๆนะ มันบ่ขาวไหม แต่ข้างในออกเป็นสีชมพูแหม เอาเม็ดไหม สีชมพูหน่อยๆ อ่ะ ต้องใส่ลูกครึ่งมั้ง หากินยาก ไม่ได้เปิ้นบักสีดา